สวัสดีครับ เราอยู่กับ Accord นะครับ ปี 2013 รุ่น เนวี่ นะครับ วิทยุก็จะเป็นดังรูปนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ โหมด AUX เนี่ยจะเป็น AUX ภาพ AUX เสียงเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็น AUX วิดีโอเนี่ยตอนนี้เป็นวิดีโอ in นะครับ ตอนนี้เราทำการปลดล็อกหน้าจอแล้วก็เชื่อมต่อกล่อง Wi-Fi Mirror Link นะครับ กับมือถือ ในมือถือ Android บางรุ่นนะฮะ เมื่อเราไม่ได้กดที่หน้าจอแล้วเนี่ย มันจะดับเองให้อัตโนมัตินะครับ แต่ภาพที่หน้าจอเนี่ยยังคงอยู่นะครับ สังเกตนะครับ เวลาเรา stop ก่อน เวลาเราเละ เราเพิ่ม volume ไปนะฮะ ไปที่นี่นะฮะ มันจะไม่มีเสียง noise รบกวนเลย นะปกตินะฮะ ถ้าการติดตั้งทั่วไปเนี่ย ที่พบเห็นนะฮะ จะมีเสียงวีดเสียงอะไรแทรกเข้ามานะ อันนี้จะไม่มีเสียงแทรกเข้ามานะ เพราะเราติดตั้งในรูปแบบโรงงานนะฮะ เสียง ระบบสายไฟทุกอย่างเราทำเหมือนโรงงานเลยนะครับผม โดยปกตินะครับ รถจะถูกล็อกไว้นะฮะ ไม่ให้สามารถดู ไฟล์วิดีโอได้ขณะขับขี่นะครับ วันนี้เราทำการเพิ่มสวิตช์นี้1ตัวนะครับ เพื่อกดลงข้างล่าง จะสามารถดูวิดีโอได้ขณะขับรถ นะครับ มันก็จะไม่มีผลใดๆเลยนะครับ เวลาเราขับรถ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับซุปเปอร์มัม
แต่เมื่อเราจะกลับมาใช้เรื่องระบบนำทางนะครับ
ให้กับผู้ชมหน้าจอ
เราก็ต้องมากดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นนะครับ
เครียดที่ย้ายมาอยู่ช่อง Workpoint
เพื่อให้เนทำงาน
ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดี 10:30 ซึ่งวันนี้พวกเขาก็ยกขบวนกันมา
เรากลับไปดูอย่างเก่านะครับ
เคยไปออกรายการ
Audio
มากลางทางแน่นอน
นะครับ หน้าจอมือถือก็ดับลงแล้วนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อทีมงานเราได้นะครับ สวัสดีครับ